จริงพ้นบุญหลายอยู่ <coughs> แต่ว่ามันมีเหตุเพราะฉะนั้นก็เป็นตามเหตุกฎแห่งกรรม พุทธเจ้ามันตรัสไว้กัมมังสัตเตวิภัชติยะติทังหีนัปปณิตตายะ อันนี้บ่มีผู้ใดสิ <coughs> จัดการชีวิตเจ้าของได้ บ่มีเลย ภรรยาก็ดีสามีก็ดีพ่อแม่ลูกก็ดี บ่มีผู้ใดสิจัดการในชีวิตของกันและกันได้ <coughs> แม้ชีวิตเฮาเองเฮาก็บ่มีสิทธิ์ <coughs> สิจัดอยากให้มันเป็นจังซั่นอยากให้มันเป็นจังซี่บ่อยากให้มันเฒ่าบ่อยากให้มันแก่บ่อยากให้มันเจ็บบ่อยากให้มันป่วยบ่อยากให้มันตาย บ่อยากให้มันเป็นทุกข์เอาสรุปสั้นๆก็บ่ได้ <coughs> เป็นหยังจังบ่ได้ติเพราะว่ากรรมเป็นผู้จัด เป็นผู้จัดสรรจัดแจง เหตุอีหยัง <coughs> ไว้ก็สร้าง มันมีผลเบิดสุอย่าง คือกันกับเฮากินหมักนาวนี่แหละ เฮากินหมักนาวแต่อยากให้มันหวานมันก็บ่ได้ แม่นตัว กินเกลืออยากให้มัน <coughs> สม เกลือก็บ่สมแม่นบ่ จังซี่นะ <coughs> ตำหมักฮวงใส่หมักพริกหลายๆแต่อยากให้มันแซ่บ มันสิแซ่บ ผู้ใดซิมปุ๊บเผ็ดเผ็ดเผ็ดเพิ่นว่าเอ้า ผู้ตำเอาหมักพริกใส่หลายจังซี่นะ อยากให้มันแซ่บมันก็บ่แซ่บ คันเอาปลาแดกใส่หลายบัดนี้อยากให้มันแซ่บมันก็บ่แซ่บซิมปุ๊บเข้มเข้มเข้มเพิ่นว่า เห็นบ่ รสบ่เป็นไปตามความคิดเงิดบ่ ญาติโยม ต้องเข้าใจปะนี่ได้ชีวิตเฮา <coughs> เพราะฉะนั้นเว้าสรุปสั้นๆซะเนาะ พุทธเจ้าเลยว่าคิดดี พูดดีๆ แล้วก็ทำดีๆ บ่อยากได้ดีก็ได้บัดนี้ เห็นบ่ เครือก็ตำบักหุ่ง <coughs> ใส่หมักพริก <coughs> พอดีพอดี หมักนาวก็พอดีพอดี หมักฮุงใส่กันก็พอดีพอดีปลาแดกใส่ก็พอดีพอดีกระเทียมใส่ก็พอดีพอดี บ่อยากให้มันแสบมันก็แสบ แม่นตัว <coughs> เนาะ ผู้ใดซิมปุ๊บแซ่บพันว่า เห็นบ่ ซิมย่ำใดก็แซ่บย่ำหันยังขึ้นฮอดบัดนี้โอ้ยจะเป็นเพิ่นตำแซ่บพันว่า เห็นบ่ จังซี่นะถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้ว ชีวิตมันก็อร่อย รู้จักชีวิตอร่อยบ่ ฮะ ชีวิตอร่อยมันเป็นยังไง เคลื่อนกับตำมะฮุงแสบนี่ล่ะ บ่ตี <coughs> แมนตัว บ่จมแมนบ่ หอบแต่ปลาแดกใส่ก็บ่มีผัว มักพริกเอามาไว้ให้ก็จะหอบไปโพดก็มันเผ็ดให้กันเห็นบ่ แต่ว่าคันแสบหลดบ่บ่เว้าแนวอื่นนะ <coughs> ชีวิตที่มีแต่ความดีก็เหมือนกัน ผัวก็ดีดีเมียก็เลยปลื้มอกปลื้มใจ เนาะผัวก็บ่กินเหล้าบ่สูบยาบ่สูบฝิ่นกินกัญชายาบ้ายาอีอีหยัง <coughs> เหตุการณ์เหตุงานอดทนบ่นอกใจเมีย เป็นต้น เมียหลดเย็น เย็นเห็นผัวยามใดก็ดีอกดีใจผัวไปใส่มาใส่ก็ชื่นอกชื่นใจความดีแล้วมันเป็นจังสันมันชีวิตมันก็แซ่บ ส่วนเมียก็หน้าบูดก็บ่เป็น <coughs> แม่นตัว เคยเห็นคนหน้าบูดบ่ญาติโยม <laughs> เนาะ จังสินะเพราะฉะนั้นอย่าหน้าบูดฝากเด้อ มันบ่แซ่บ เห็นบ่ แต่มาหุงแซ่บสำเร็จก็สร้างขนาบูดยังบ่แซ่บอีก สแตกซะเพิ่นว่าห่วย โอ้ยกูกลืนบ่ลงดอกบ่สิว่าอีก เห็นบ่มันบ่แซ่บปานนั้นใด จังสินะ เพราะฉะนั้นอย่าหน้าบูดอย่าหน้าบึ้งต่อกันเด้อฝากไว้ เฮ็ดดีนำกันเว้าดีนำกันคิดดีนำกันบางครั้งบางคราวบางคนอาจสิหน้า บ่ค่อยบานปานใด แต่ว่าเฮาก็เว้าเอา คันเห็นเมียหน้าบูดผัวก็ว่าแม่แม่ขึ้นจากนรกเถอะแม่พ่อกลัว ก็ว่าซั่นตัว ผัวก็ดีอย่าไปสุกลงนรกใด ผัวบางคนบ่จักตีบจักแดดแล้วสุกเมียลงนรกขุมใหญ่ต่ออีกยังวะ เห็นเมียหน้าสีบูดบูดจะแม่นหน้าบูดพันว่าผัววะ มันก็เว้าถือกอยู่มันน่ะกำปั้นทุบดิน บูดก็เรื่องของใครตัวเพิ่นว่าลกลงขุมนรกใหญ่ต่อไปอีกยังวะเงืดบ่ จังสินะคันบ่เข้าใจกันแม่ เมียก็คือการกันเห็นผัวบ่ค่อยสบายใจพ่อพ่อว่า ขึ้นจากนรกเถอะพ่อแม่ย่านว่าซั่น เว้ากันจังซี่ คันเฮาเว้าดีๆจังซี่แหละคันเพิ่นยังว่าอยู่ยังอยากลงนรกอยู่ว่า อันตามสบายเด้อพ่อเด้อก็ว่าซั่นตัว แม่บ่ลงนรกนั่นเด้อก็ว่าซั่นตัว พระพุทธเจ้ามันตรัสไว้ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> คนบางคนไม่เข้าใจ คนบางคนก็เข้าใจ คำว่านรกเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้ามันตรัสไว้ <coughs> ดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตามเข้าใจว่าตายแล้วจึงตกนรกชื่อว่าเป็นบุคคลผู้หลงอยู่ หลงนะอานนท์ คนหลงเข้าใจผิดอย่างนี้ ความจริงอานนท์คนจะไปตกนรกจริงๆนั้นมันต้องตกนรกตั้งแต่ยังไม่ตาย เห็นบ่ มันต้องเป็นสัตว์นรกตกนรกแต่บ่ได้ตาย นั่นเป็นจังไดติ ความโกรธนั่นแหละญาติโยมทั้งหลาย พระโกรธพระกระตกนรกเงิดบ่บ่เกี่ยวได้ ว่าแต่ศูนย์เถาะ เห็นบ่ ไผเคยเห็นสัตว์นรกแน่ คืดเบิงเคยเห็นบ่แม่ใหญ่เพชร ฮือฮือฮือว่าซั่น เนาะ ส่วนมากหลวงตาถามเพิ่นก็ว่าบ่เคยขนาดเพิ่นว่า หลวงตาเลยถามต่อเคยเห็นคนหน้าบูดบ่ คันเฮาเห็นผู้ใดก็สร้างหน้าบูดบูดนั่นแหละคือสัตว์นรก <laughs> เด้อจื้อไว้ไดอันนี้ธรรมะพุทธเจ้าตรัสได อานนท์ คนตกนรกก็คือคนโกรธนั่นแหละความโกรธเกิดร่วมกับจิตเวลาใดนั้นคือ จิตของเขาอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นตายาน แมนบ่ บูดยังบ่พออีกยังเข่งอีกบัดนี้ ตาก็เขียวเหย่าเหย่า เหลียวเบิ่งผู้ใดลบเป็นลาวผู้น่ะ เห็นบ่ อันตาสัตว์นรกแหม กึ่งเสร็จผู้ใดห้วยลบ <laughs> เห็นบ่เคยเห็นบ่ญาติโยม คันเคยเห็นพึงทราบวันนั้นแหละคือ จิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก อันนี้พระเจ้าแสดงธรรมไว้เพราะฉะนั้นหลวงตาเลยเขียนไว้ยานาบูดเด้อ ไปอ่านเอาเด้อก็ไปหอแก้วอ่านเอา ยานาบูดเด้อว่านั้น ยานาบึ้งยานาเข่งยานางอ อย่าสร้างคนอย่าสูญให้คนอย่าเขียดให้คน เป็นต้นเห็นบ่ พอหลวงตาไป ศึกษาธรรมะตัวนี้นะพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้จังซั่นอีหลีนาบูก็คือสัตว์นรก เห็นบ่ จิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรกพระเรียกมนุษย์สเนริยโกร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจในภพภูมิของสัตว์นรกจังสินะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากมีความผาสุกสรุปซะ บ่เครียดบ่สูนบ่ปล่อยบ่ด่าบ่สร้างบ่ตัว คิดดี พูดดีทำดี ชีวิตมันจะเย็น เย็น ตื่นเช้าขึ้นมาก็คิดดีพูดดีทำดี กลางวันก็คิดดีพูดดีทำดี ก่อนนอนก็คิดดีพูดดีทำดี หลดเสวินเสวินชีวิตแม้ บ่อยากได้ ความสุขมันก็เกิดขึ้น ความดีทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ต้องอยากได้แต่ถ้าคิดดีพูดดีทำดีแล้ว ย่อม ได้ดังที่ เราปรารถนาอันนี้พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มันยังว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ ให้สามและประณีต เห็นบ่ เพราะฉะนั้นผลแห่งกรรมนั่นที่จัดสรรให้เบิดสุสิ่งสุอย่าง เพราะนั้นเมื่อนี้พ่อต้องอินบรรโทมาโอ้ยหลวงตาผมไปหอดโรงพยาบาลเลยเด้อเพิ่นว่า เจ้าน้อยก็จะได้เข้าห้องผ่าตัด เพิ่นว่า เงือดบ่ ของหักได้เนี่ย หมอว่าตัดออกสาวสันทั้งสองข้างเพิ่นว่า ตัดหยังเพื่อก็เฮาตอนหมูนี่นะ เข้าใจตัว พาพาแล้วก็เอาหำหมูออกจากที่นะ หมอเลยแนะให้เอาออกทั้งสองข้างซะเพิ่นว่า ยอมเสีย เห็นบ่เพื่อรักษาชีวิต จังว่า หลวงตาเลยว่าเออเดี๋ยวสิแผ่เมตตาให้ได้ละเด้อว่าท่าน ให้หายเศร้าไว้ไว้แล้วมาบวชซะตัดออกแล้วล่ะว่าท่าน เนาะ เนาะโอ้ยตัดหำมันจะธรรมดา เห็นบ่ อันนี้โทษของกาเมสุมิจฉาจารเฮ็ดเองไว้นะ ไปเล่นเมียเขามา ลูกเขามาอาจจะเป็นหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัน บัดนี้เศษบาปมาเลยติดตามมาก็เลย เมื่อนี้สิให้หมอตัดออกว่าซั่น เห็นบอกครูบาอาจารย์เอาบาปออกมันเบิดได้ ให้เคยเห็นมาหมดนี่ให้เรามาระวังญาติโยมคือกันเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมมันจัดสรรให้ทั้งสิ้นเพราะนั้นหลวงตาอนุโมทนามาเนาะก็สมควรแก่โอกาสและเวลา
นี่นะ ก็ที่ได้บอก
ครับ
มันบ่เข้าใจนะ
ส่วน รถ ที่นำอัญเชิญพุทธรูปมานะครับ ยังไปยูเทิร์นอยู่นะครับ
แต่จังเราถอยไปหันว่าเราเราไม่ได้บอกกัน
พระเดชพระคุณหลวงตา พระเดชพระคุณหลวงตาขยับมันนิดหน่อยที่ท้ายมันสิ ชาร์จซาดไปหาได้พุ่นได้ครับ นะ ครูบาอาจารย์ขยับจักหน่อยครับที่ท้ายมันติด
อันอยากให้ อันมอเตอร์ไซค์ออกจะน้อยจังสินะ เออเออเออเอา
อืม เอาไปถ่ายมุมด้วยล่ะ ถ่ายเห็นมัน
ถอยรถขึ้นไปพุ่น ทำไม บอกเราถอยรถขึ้นไปพุ่นเอาขบวนแห่มาอีกจังหน่อย ถอยรถขึ้นไปพุ่น สิแห่มานี่ถอยขึ้นไปจังหน่อย
นิมนต์ถ่ายภาพหมู่รวมกันหน่อยนะครับพิเศษพิเศษนะครับ
เห็นไหมถอยพุ่นสิแห่มาจังหน่อย
ม้วนกลับเด้อทีนี้เด้อ
เอาแม่ที่เข้าหันรถเด้อบัดนี้เด้อจำแม่ที่ไม่ออก นั่นเข้าไปทั้งในหันเจ้าน้อยบัดนี้
มาแล้วนะครับ
เจ้าน้อยลงเคนมา
พุทธรูปนาคปรกนะครับมาถึงแล้วนะครับนี่ ยุทธนายุทธนา เครื่องรถเด้อ
แต่เฮาแต่เฮาลงเข้ามาในนี่นะ
ไป เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่น เตรียมโต๊ะกัน นะครับท่านสสสมหญิงบัวบุตรนะครับมาร่วมงานด้วยนะครับวันนี้พิเศษเด้อนะครับ เด้อนะครับ
ข้างล่างเก็บมาทัน
ไปไปไปไกลหลวงตาพุ่นละคุณเด้อ
เอาเครื่องเจ็ดโมง
มันต้องเบิ่งโลเคนได้ไป
อืม
ฮัลโหลโอ้ดังดีอยู่ โอ้ยขอบคุณทั้งเจ้าหน้าที่ เนาะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ขอบคุณหลายๆ เอาเรียกรถเคนนะวันนี้เด้อ พอที่ตั้งหมองไหนพอรถเคน
เออ เอาฟอบท้ายเด้อ
สาธุสาธุ
นะครับ <laughs> สสสมหญิงบัวบุตรนะครับอยากจะถ่ายรูปกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับก่อนที่จะไปทำหน้าที่นะครับหลังจากมาร่วมบุญร่วมกุศลในช่วงเช้าๆนะครับวันวิสาขบูชานะครับสาธุอนุโมทนาเด้อ นี่นะครับรถเครนมาถึงแล้วนะครับ เอาขออนุญาตหยุดถ่าย นะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับเพื่อจะได้